ก็ ยางนี้เป็นยางสามมีดแล้วนะครับ พรุ่งนี้ผมก็จะเก็บขายแล้วนะครับ ก็จะเป็นการขายในครั้งที่สองนะครับของเดือนมกราคมนะครับ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ปกติเดือนเดือนหนึ่งผมก็จะใช้เวลา ใช้ ขายได้ต่อเดือนนะครับ ประมาณโดยเฉลี่ย สาม ครั้งต่อ ต่อเดือนนะครับ ก็คือในรอบรอบหนึ่งผมจะใช้ระยะเวลาในการทำงาน สิบ วันนะครับ ก็ น่าจะคราวที่แล้วผม เดือนมกราคมเนี่ยคราวที่แล้วตอนต้นต้นเดือนเนี่ย ผมขายได้ประมาณ เก้าร้อย กว่ากิโลนะครับ ขาดไม่กี่กิโลก็คือได้หนึ่งตันนะครับ แต่ว่ารอบนี้น่าจะลดลงมาเหลือประมาณ หกเจ็ดร้อย โลนะครับ อาจจะบวกลบนิดหน่อยนะครับ ก็เป็นไปตามสภาพนะครับ เพราะว่าใบมันร่วงหมดแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมกำลังจะไป หยอดน้ำกรด ต้นยางที่อยู่ตรงขอบสระนะครับ เพราะว่าที่กรีดไปตอนเช้ามันไหลดีจัดๆเลยครับ แล้วก็ยังไม่หยุดไหลผมก็เลยปล่อยทิ้งไว้นะครับ นี่นะครับ ยังหยดอยู่เลยนะครับ อันนี้เป็นยางที่ผมคนไปเมื่อตอน เอ่อ สิบโมงนะครับ แต่ว่าต้องยกออกครับ เพราะว่าถ้าไม่ยกออกนี่หน้ามันจะเละนะครับ หน้าบริเวณ ตรงบริเวณเนี่ยครับมันจะเละ แล้วพอเวลาไปขายเนี่ยเอ่อทางร้านยางร้านรับซื้อร้านรับซื้อครับมันจะตินะครับ ว่ายางเราไม่ค่อยแข็งนะครับ ผมก็เลยแก้ปัญหาโดย คนน้ำกรดเสร็จแล้วผมก็ยกลงนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะ แคะก้อนยางอันนี้ไปขายแล้วนะครับ คือคือปกติผมก็จะกรีดแค่สามมีดนะครับ ที่ผมกรีดยางเนี่ยก็คือมีทั้งหมดสามสวนนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในสามสวนนะครับ ก็คือเป็นสวนข้างบ้านนะครับ มีหน้าที่ประมาณสิบ สิบหกไร่นะครับ ก็จะใช้ เวลาทั้งหมด ก็จะใช้เวลาทั้งหมดเก้าวันนะครับ ในการกรีดทั้งหมดสามสวนนะครับ ก็รวมอีกวันหนึ่งเป็นวันเก็บอีกหนึ่งวันก็รวมเป็นสิบวันนะครับ สรุปแล้วคือการเก็บขายหนึ่งรอบก็คือใช้ระยะเวลาสิบวันนะครับ นี่ครับผมเดินมาถึงขอบสระแล้วนะครับ เป็น ยางที่อยู่ บนต้นเอ่อที่ขอบสระนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมกรีดไว้สามมีดเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมกรีดไว้มีดที่สามนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ปล่อยมันหยดไว้ครับ หลังจากผมคนมีดที่สามไปแล้วมันยังหยดไม่ไม่เลิกเลยนะครับ ผมก็เลยเอาทิ้งไว้ตั้งแต่ตอน เก้าโมงเลยนะครับ นี่ครับ มันก็ยังหยดไม่หยุดเลยนะครับ ก็เลย ต้องกลับมาคนน้ำกรดตอนประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะเก็บยางชุดนี้ขายแล้วนะครับ ก็คือปกติก็คือ เก็บขายทุกๆสามมีดนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะทำการคนน้ำกรดนะครับ ก็ ยางต้นนี้ค่อนข้างจะเปอร์เซ็นต์ดีมากเลยนะครับ นี่ครับ ที่ขอบสระเนี่ยก็คือ แต่ละต้นที่อยู่ติดติดสระน้ำนะครับ ค่อนข้างจะให้น้ำยางค่อนข้างจะดีเลยนะครับ มีอีกต้นหนึ่งก็น้ำยางเต็มถ้วยเลยนะครับ นี่ครับ ใบน้อยก็จริงนะครับ ใบเหลืองแล้วก็หล่นเยอะก็จริงนะครับ แต่ว่าให้น้ำยางค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ เนี่ยครับ ยางสามมีด ตรงนี้ก็ เก็บขายนะครับ เป็นการขายในรอบครั้งที่สองนะครับ ในเดือนมกราคมนะครับ พรุ่งนี้เก็บขายแล้วก็ผมก็จะเก็บขายอีกทีก็คือประมาณสิ้นเดือน สิ้นเดือนมกรานะครับ ก็คือ เอ่อก็จะได้สามครั้งในในเดือนมกราคมนะครับ ก็คือ แต่ว่า น้ำหนักที่ได้ก็คงจะน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากรอบแรกในเดือนมกราคมเนี่ยผมเก็บขายไปได้ประมาณเก้าร้อยกว่ากิโลนะครับ ขาดไม่กี่กิโลก็ เอ่อจะได้ครบตันนะครับ แต่รอบนี้คงได้ไม่ถึงเก้าร้อยโลแล้วครับ ก็คงน่าจะตกอยู่ เอ่อ ประมาณ หกเจ็ดร้อย โลนะครับ ส่วนรอบสุดท้ายของเดือนมกราคมก็น่าจะอยู่ประมาณห้า ห้าร้อยกว่าโลนะครับ ก็ดีกว่าไม่ได้นะครับ